I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดี Shopee แปด เดือน แปด นะครับ วันนี้เราก็จะมาแปะนะครับ คูปองส่วนลดนะครับ ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปได้ แล้วก็วันนี้ก็จะมาป้ายยาว่ามีของอะไรที่มันน่าซื้อบ้างนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆซื้อของใหญ่นะครับ ช่วงเลขเบิ้ลเนี่ย ซื้อของใหญ่ผมว่าแม่งคุ้มกว่านะครับ ก็คือพวก ทีวี ตู้เย็นเนี่ยผมเพิ่งซื้อไปแล้วก็มันจะมีพวก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ ถ้าใครมีบัตรเครดิตก็เข้าไปซื้อได้ ใครยังไม่มีสมัครลิงก์ได้เดี๋ยวผมแปะให้นะครับ ก็คือถ้าเราใช้บัตรเนี่ย สิบ เดือนนะครับ ก็ผ่อนกันยาวๆ มีเวลาหาเงินมาจ่ายนะครับ มาเรามาดูว่า เอ๊ะ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ผมแนะนำของใหญ่ๆนะครับ อ่ะ ลงมาดูกันก่อน นี่ดูตามแบรนด์เลย นี่นี่นี่ไอ้นี่เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Lotus ขอคลิกกันไปดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไร Lotus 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 โอ้โห ลดแบบมี แอล จี กับ Samsung เพื่อนๆเอาอะไรก่อนดี เอา Samsung ก่อนเนาะ Samsung ห้าสิบห้า นิ้ว เก้าพัน โอ้โห ผมเพิ่งซื้อ ที ซี แอล มาแม่ง หมื่นสองพัน โอ้โห เสียใจว่ะ เป็นรุ่น smart ด้วยอ่ะ โอ้ย ตายแล้ว ทำไมถูกจังวะ นะครับ มีโค้ดให้ลดด้วย โอ้โห ตายเลยตู โอ้โห สิ โอ้โห เป็น ยู เอช ดี ป่าววะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาข้อ ข้อเทียบก่อน อ่า ไม่ใช่ ยู เอช ดี โฟร์ เค อ้าว ยู เอช ดี นี่หว่า โถ่เอ้ย กู เอา โฟร์ เค ยู เอช ดี ไปด้วย ตายแล้ว โคตร โคตรโหดนะครับ นี่นี่นี่ส่งไว้มาก ขออนุญาตนะครับ จะมีชื่อนิดนึงนะ ขออนุญาตนะครับ ผมขออ่านคอมเมนต์ ดีนะครับ ขนาดใหญ่ดี คุณภาพดี โอ้โห ดูสิ คอมเมนต์ท่วมท้นนะครับ เก้าพัน นะทุกคน นี่ โอ้โห เก้าพัน เอง เก้าพัน เอง โอ้โห ตายแล้ว เราซื้อ ที ซี แอล ตั้ง หมื่นสองพัน นะครับ เสียใจ โห เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ แปะลิงก์ให้ นี่ Samsung นะครับ ลด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะ ลดแบบ โอ้โห แทบแจกนะครับ Samsung Smart ที วี อ่ะ มาดูอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งนี่เลย แอล จี เก้าพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ โอ้โห แค่ของ Lotus นี่ก็ลดเยอะแล้วอ่ะ อันนี้เป็น flash sale นะครับ รีบนะฮะ รีบนะครับ วันที่ วันที่แปดนะครับ เดี๋ยวก็ลดเรื่อยๆครับ flash sale เนี่ย ยู เอช ดี โฟร์ เค ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ โอ้โห ทำไมมันถูกจังวะ ทำไมมันถูกจังวะ โอ้โห นะครับ อื้อหือ ยู เอช ดี ครับ โฟร์ เค กี่เฮิร์ตวะ กี่เฮิร์ต นี่เลย โอ้โห ดีงามไปอีกเห็นไหมครับ มีแต่คนชม โหลดแอปไวมาก โอ้โห เออ ถูกจังเลยนะครับ แม่เราซื้อแพงอ่ะ อ่า ทุกคน เดี๋ยวผมแปะพิกัด แปะลิงก์ให้นะครับ ดี ลดเยอะมากนะครับ ลดเยอะมาก สองอันแล้วนะ เอาอะไรอีก ไม่เอาแล้วโลตัสเปลี่ยนเป็นแบรนด์อื่นบ้างนะครับ ดูแต่โลตัส อ่ะ แบรนด์สุดฮิต เอาของ ของพวกนี้มันเป็นของแท้ครับ เราหาแบรนด์ของแท้ราคาแบบโหดๆ อืม โอ้โห นี่นี่ไฮเซนเนี่ย ลดแบบ ลดโหด มันจะโกรธใครมาก็ไม่รู้มีคูปองให้เก็บด้วยนะ ลดโคตรโหดเลย ฮะ เครื่องซักผ้า ฝาหน้า สีเทา เครื่องซักผ้า ฝาหน้า นะครับ โอ้โห เดี๋ยวลองเปิดอันนี้แล้วกัน แปดพันสามร้อย เครื่องซักผ้า โอ้โห ความจุแปดนะครับ ไม่มีบริการติดตั้ง อันนี้ไม่เอานะครับ ถ้าใครซื้อออนไลน์ ให้หาที่มันมีบริการติดตั้งนะครับ ถ้าไม่มีผมว่าอย่าไปเอาเลยนะครับ หรือไม่ถ้าเรามีช่างหรือติดเป็นก็เอาได้ แต่ว่าผมไม่แนะนำอ่ะ ไฮเซนส่วนใหญ่เขาไม่ติดตั้งเนาะ ขอผ่านนะจ๊ะ ไฮเซน เราไม่ เราไม่เอานะครับ เราขี้เกียจนะครับ นี่นี่ ที ซี แอล เนี่ย ความหวังหมู่บ้าน เดี๋ยวผมเปิดดู อย่างโหด ที ซี แอล นะครับ มีอะไรบ้าง น่าสนใจเก็บคูปองได้นะครับ นี่นี่นี่ตัวนี้เลยที่ผมซื้อเนี่ย โอ้โห เหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ ถูกกว่าผมอีก ผมซื้อหนึ่งหมื่นสองพันนี่เลยตัวนี้เลย เอ้ยใช่ไหมวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ รุ่น ห้าห้า ที ผมซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ โอ้โห ลดเยอะมากนะครับ ยังโหดนะครับ นี่เลย โอ้โห แม่งโคตรจับ นี่นี่นี่ดีงาม ใช้ง่าย โอ้โห พี่คนนี้ดูบอลอะโอ้ ผมอย่างนี้เลย รีโมทแบบนี้เลย มีสองอันแล้วงงไปหมดแล้ว นี่ครับ อือหือ แจม ทีวีเนี่ย ซื้อเหอะนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มันรองรับพวก Google Netflix YouTube นะครับ มันรองรับหมดเลยนะครับ บางทีเราไม่ต้องลงไง ไม่ต้องลงโปรแกรมมันไอ้นี่มาให้เราเลยนะครับ เอาอะไรอีก อ่ะ เดี๋ยวกลับมาหน้าแรกก่อน แปดแปด มีอะไรอีก เยอะอ่ะ มีเยอะนะครับ เดี๋ยวหาของแพงๆดีกว่า นี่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  flash sale ที่เขาแนะนำอ่ะ มือถือแน่นอนครับ ส่วนใหญ่จะเป็นมือถือ มือถือตัวนี้นะครับ อะไร vivo ฮะ vivo ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ vivo นะเพิ่งพวกเครื่องดูดฝุ่นดูดฝุ่นเนี่ยดีนะ ทุกคนผมว่ามันดีนะ ทีฟาวนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเรียงตามแบรนด์นะของ ของ Shopee เนี่ยนะครับ นี่นี่ล่าสุดผมเพิ่งพัดลมผมซื้อพัดลมมาแล้วก็ตัวนี้ เครื่องซักผ้านะครับ เนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่เขียนราคาบอกว่าแบบลดลดลดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ Shopee ก็จะกักกักหน่อย สมกึกสมกักหน่อย คือต้องกดเข้าไปดูเองนะครับอ่ะดูสินค้าขายดีดีกว่า สินค้าขายดีนะครับว่าแต่ vivo ตัวนี้ขายดีเนาะ อ่ะลองดูซิ vivo ตัวนี้แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์โอ้โคตรถึกนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แบบไม่ค่อยอยากชาร์จบ่อยก็ตัวนี้คุ้มนะครับ ดูคอมเมนต์พี่ๆเขาสิ โอ้โห แล้วกล้องเบลอเลยวะ เยโดอย่างสวยแล้วก็อย่างโหดนะครับ ปัดโทโอ้โห กล้องมันกี่ล้านวะเดี๋ยวนะ ขอดูก่อนนะครับ กล้องกี่ล้านวะ ความจุสามสิบสอง ความละเอียดกล้องแปดล้าน เดี๋ยวเป็นเลนส์เบลอ ตัวนี้ดีเรื่องของแบบ เลนส์เบลอเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อืม ที่น่าสนใจ ที่น่าสนใจผมเน้นราคาแพงๆไว้ก่อนนะครับ ให้มันลดเยอะๆ จะคุ้มนะครับ กางเกง รองเท้า พัดลมตั้งโต๊ะ ไฟนะครับ ผมว่าหมดแล้วมั้งของดีๆ ส่วนใหญ่จะเป็นของเล็กๆอ่ะ ถ้าเป็นของ Shopee เวลาเขาเรียงนะครับ ของ ทีวีก็ให้หลายเครื่องแล้วพอละ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคน เพื่อนๆสามารถเข้ามานะครับ กด ไลค์กดแชร์แล้วก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ เออเสื้อลิเวอร์พูลตัวนี้ขายดี เดี๋ยวแปะตัวนี้ให้ด้วย นี่เลย หนึ่งพันเก้าสิบ เท่านั้นเองนะครับ เป็นชุดฤดูกาลล่าสุดนะ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวขอดูของซูเปอร์สปอร์ต เดี๋ยวขอดูรีวิวหน่อย นี่ เอ้ย สวยนะ สวยนะเว้ย ทุกคนดูดิ ของแท้เด้อนะครับ ของแท้เด้อ อย่าพลาดเด้อ เสื้อลิเวอร์พูลครับ แฟนลิเวอร์พูลเยี่ยม เสื้อทีมรักคุณภาพดีมาก ราคาแค่ หนึ่งพัน นิดๆนะครับ ผ่อนได้เว้ย ผ่อนได้ ผ่อนได้นะครับ อ่ะ โอเค ขายไปแล้ว สามร้อยแปดสิบ ฝากไลค์กดแชร์ ติดตามด้วย แล้วก็ลิงก์ด้านล่างมีคูปองนะครับ ส่วนลด แล้วก็เดี๋ยวแปะลิงก์สินค้าหรือผมป้ายยาไว้ให้นะครับ เข้าไปเก็บคูปองแล้วไปซื้อซะ แปดแปด นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย